สิบเอ็ด มกรา เชิญมาพี่น้องข่วงเปา มาใช้สิทธิ์ของเราอบตบ้านเฮาจะได้พัฒนา วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราแปดนาฬิกาพร้อมกันหรือยัง เลือกนายกสมาชิกอบต เข้ามาพัฒนาข่วงเปา ตรวจเช็คสิทธิ์ของเรามาเลือกตั้งอีกคราวอย่านอนหลับทับสิทธิ์
ครับก็ขอสวัสดีครับพี่น้องประชาชนตำบลข่วงเปา พบกับผมนายวิทยาศรีจอมแจ้งอีกครั้งนะครับผมวันนี้ กับดีเจประชาธิปไตยตำบลข่วงเปาครับ เป็นการรณรงค์ครับการเลือกตั้งสมาชิกสภาและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลข่วงเปา ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับผม วันนี้เราจะมาอู้ถึงการแจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์ได้นะใครอย่าไปคิดนะครับว่าถึงเวลานั้นมาแต่ๆโอ้ มีเหตุอย่าง บังเอิญเข้ามานะที่สามารถทำให้เราไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับ ก็เราจะมาอู้กันวันนี้นะครับว่าการแจ้งเหตุบอกไปเลือกตั้งนะมีอย่างพ่องนะครับผม ก็ถึงวันที่สิบเอ็ดมาถึงแต่ๆนะครับหรือว่าเราฮู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าเราอาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้แต่ๆนะครับก็จะมีอ่า บ่ให้เราเสียสิทธิ์เราควรเนี่ยจะได้อันนี้นะครับผม ก็ไปมาอธิบายกันวันนี้นะครับผม ครับ การที่เราบ่สะดวกไปเลือกตั้งนะครับ เปิ้นก็อย่าให้ลืมเลยอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับแจ้งเหตุที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับเพื่อบ่ให้เสียสิทธิ์นะครับทางการเมืองนะครับก็ดึงบอกเลยบ่ให้เสียสิทธิ์ทางการเมืองนะครับหากบ่สะดวกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับก็สามารถแจ้งเหตุนะครับ ที่บอกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับเปิ้นบอกว่าเป็นหน้าเจ็ดหลังเจ็ดนะครับผมหน้าเจ็ดก็คือ เจ็ดวันก่อนวันเลือกตั้งนะครับผม
สิบเอ็ด มกรา
แล้วก็หรือนะครับเจ็ดวัน
เชิญมาพี่น้องข่วงเปา
เจ็ดวันครับหลังการเลือกตั้งนะครับทั้งนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งกกตเนี่ยได้กำหนดเหตุ
มาใช้สิทธิ์ของเราอบ ตบ้านเฮา
ที่บ่ให้สามารถที่บ่สามารถที่จะไปเลือกตั้งได้ไว้เนี่ยมีดังนี้นะครับผม
จะได้พัฒนา
หนึ่งนะครับผมมีกิจธุระจำเป็นเร่งด่วนนะครับเร่งด่วนแต่ๆนะครับที่จำเป็นต้องเดินทางไปในพื้นที่ห่างไกลนะครับทำให้บ่สามารถไปเลือกตั้งได้นะครับสองนะครับ มีการเจ็บป่วยและบ่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ นะครับผมมีการเจ็บป่วย อาจจะเข้าโรงยาฉุกเฉินอย่างนี้นะครับทำให้เราบ่สามารถไปเลือกตั้งได้อันนี้นะครับผมสาม อ่าเป็นคนพิการหรือทุพพลภาพนะครับหรือเป็นผู้สูงอายุและไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้อันนี้น่าจะเป็นประมาณผู้พิการหรือว่าติดบ้านติดเตียงนะครับที่ว่าเป็นแบบไม่สามารถเดินได้หรือ อ่าหรือว่าบ่มีคนปาไปเลือกตั้งเลยนะอายุบ้านคนเดียวอย่างนี้นะครับผมเป็นผู้สูงอายุนะตาก็บ่ดีนะครับ หน่วยเลือกตั้งอยู่ไกลแต่แต่อีแม่บ่ได้นะครับผมก็อันนี้ก็เป็นอาจจะฮื้อไข่ก็ได้นะครับไปแจ้งสิทธิ์นะครับผมที่ว่าสามารถไปเลือกตั้งได้นะครับผม สี่นะครับเดินทางออกจาก ราชอาณาจักรนอกราชอาณาจักรนะคือเดินทางไปต่างประเทศนะครับผมคือไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับผมก็สามารถแจ้งสิทธิ์ ก่อนหรือหลังเจ็ดวันที่เราอู้ถึงกันได้ ห้านะครับมีถิ่นที่อยู่ห่างไกลจาก ที่เลือกตั้งเกินกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ ก็คืออันนี้อาจจะอยู่ห่างไกลเขตเลือกตั้งไปเลยนะครับ ก็สามารถมาได้ในวันเลือกตั้งนะครับผมโอ้ครับก็จะเดินทางข้ามน้ำข้ามเรือมาโอ้มันอาจจะยุ่งยากนะครับผม อาจจะแบบ มาสามารถมาได้แต่แต่อันนี้แหละครับก็สามารถมาแจ้งเหตุที่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้ อันที่หกครับได้รับคำสั่งจากราชการเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้งนะครับเอาอันนี้อาจจะ มีหนังสือจากราชการมาเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่จังหวัดท่านจังหวัดนี้หรือว่านอกเขตเลือกตั้งนอกอำเภอนอกจังหวัดที่เราอยู่นะครับอันนี้อาจจะเป็นข้าราชการเนาะเป็นข้าราชการเป็นหน่วยงานรัฐนะครับที่เพิ่นมีคำสั่งเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้งนะครับผม อันที่เจ็ดครับมีเหตุผลสุดวิสัยหรือเหตุอื่นที่กกตกำหนดเนาะอันนี้อาจจะมีเหตุวิสัยอย่างอื่นนะครับที่กกตกำหนดอย่างเช่นอาจจะมีรถ อาจจะประสบอุบัติเหตุกา
สิบเอ็ด
เกิดอะไรอย่างฉุกเฉินในวันเลือกตั้งวันนั้นแกนะครับก็
มกรา เชิญมาพี่น้องข่วงเปา
สามารถไปแจ้งเหตุที่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้
มาใช้สิทธิ์ของเราอบตบ้านเฮาจะได้พัฒนา
สำหรับการ แจ้งเหตุครับที่ สามารถไปใช้ สิทธิ์เลือกตั้งได้เนี่ย เราสามารถยื่นด้วยตัวเองนะครับ ขอมีทะเบียนบ้านบัตรประชาชนเนาะไปยื่นต่อนายทะเบียนอำเภอนะครับหรือในทะเบียนท้องถิ่นที่เรามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านท่านสำหรับตำบลข่วงเปาเราก็ พี่น้องประชาชนใครที่สามารถไปเลือกตั้งได้แต่แต่ก็ไปที่ฝ่ายทะเบียนอำเภอนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาแห่งเมื่อกี้วันแล้วนะเพิ่งให้กำหนดตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาคมถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเท่านั้นนะครับผมว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะหยุดยาวปีใหม่เนาะใครที่รู้ตัวว่า มีเหตุผลความจำเป็นที่รู้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับว่าไม่สามารถจะจะไปใช้สิทธิ์ในวันนั้นได้แต่แต่นะครับไม่ได้ฉุกเฉินอย่างเนาะแต่แต่รู้แล้วว่าเหตุวันนั้นเรามีอาจจะมีเดินมีเหตุเร่งด่วนอย่างหรือว่ามีหมอนัดวันนั้นแกหรือว่าจะเดินทางไปต่างประเทศในวันนั้นแกเหตุจำเป็น ก็สามารถไปยื่นด้วยตัวเองต่อนายทะเบียนอำเภอนะครับอำเภอจอมทองเราได้นะครับไปยื่นด้วยตัวเองทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะครับไปยื่นแจ้งเหตุที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้หรือนะครับเราก็มีเปิ้นใครที่ว่าสะดวกเดินทางไปอำเภอเนาะอาจจะอยู่ที่อื่นสามารถเดินทางมาอำเภอได้เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับผม อาจจะมอบอำนาจให้คนอื่นไปยื่นแทนก็ได้นะครับผมยื่นแทนนะครับ ไปยื่นแทนแต่ไม่มีแบบฟอร์มอะไรอย่างเมื่อกรอกนะครับผม มีมอบหมายต้องมีหนังสือมอบอำนาจจากเฮานะจากตัวเฮาที่จะ จะมีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยก็มอบอำนาจให้พ่อแม่หรือว่าพี่น้องเฮาไปยื่นแทนก็ได้ หรือว่าเฮาอยู่ที่อื่นนะเฮาสามารถไปยื่นด้วยตัวเองได้ก็สามารถเพิ่นส่งไปรษณีย์ไปได้ครับผม กรอกแบบฟอร์มแบบฟอร์มมาอย่างโหลดแบบฟอร์มทางอินเทอร์เน็ตมาเนาะก็ไปกรอกเนื้อหาเสร็จแล้วก็ ส่งไปทางไปรษณีย์แบบลงทะเบียนนะครับต้องลงส่งแบบลงทะเบียนแล้วก็ส่งไปที่อำเภอจอมทองอำเภอของเราที่เราอยู่นะครับผม หรือใครบัตรสะดวกเขียนแต๊ๆนะครับบัตรสะดวกเขียนนะครับผมเปิ้นก็มีอำนวยความสะดวกให้แหมเนาะเปิ้นมีแอปพลิเคชันนะครับผม หรือเข้าไปทาง ดับเบิลยู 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 ก่อนก็ได้ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือแอปพลิเคชัน Smart Vote นะครับ พิมพ์เข้าไปว่า เราก็พิมพ์เนื้อหาเกี่ยวกับการสิทธิที่เหตุที่เราสามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้หรือว่าคนที่บอกจะพิมพ์ ดับเบิลยู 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 มันยากไปนะก็เข้า Google ครับผม เข้า Google ครับ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า แจ้ง เหตุผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่สามารถไปเลือกตั้งได้นะครับนะครับผมเราก็พิมพ์อีก็ได้นะครับมันถึงขึ้นมานะครับอาจจะขึ้นไปอันดับแรกเลยฮะสิทธิ์ที่ไม่สามารถไปเลือกตั้งได้มีเด้งขึ้นมาเลยครับก็คลิกเข้าไปข้างในนะครับ นี่เข้าไปในเว็บไซต์เพื่อนเขาก็กรอกข้อมูลไปแล้วก็ใส่เหตุผล ที่ไม่สามารถไปเลือกตั้งได้มีมีให้เลือกอยู่นะครับเราก็ใส่เข้าไปแล้วก็ส่ง ผ่าน ผ่านระบบ ดับเบิลยู ดับเบิลยู นี้แล้วก็ แอปพลิเคชัน Smart Vote นี้นะครับเราก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเพื่อเพื่อเอา เสียสิทธิ์นะครับเสียสิทธิ์ทางการเมืองนะพ้นว่าจากอันนะครับผม ก็ได้ให้อย่ามาฟังคลิปกันนะครับว่า เปิ้นเปิ้นจะบอกรายละเอียดจะได้แต่ที่ผมอู้ไปตะกี้เนาะเปิ้นยังมีสปอร์ตอยู่เนาะเปิ้นยังให้เฮาเออเฮาฟังกันว่าเหตุที่เฮาสามารถไปเลือกตั้งได้เนี่ยรายละเอียดนี่เป็นจะได้ครับไปรับฟังกันครับผม
วันนี้กกตขอบอกในเรื่อง เหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่น และวิธีการแจ้งเหตุ จากคำถามที่ว่า มีเหตุผลจำเป็นอะไรบ้างที่สามารถแจ้งเมื่อไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่น ในเรื่องนี้ขอตอบว่า สามารถแจ้งเหตุผลไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นได้ดังนี้ หนึ่ง มีกิจธุระจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเดินทางไปในพื้นที่ห่างไกล สอง เจ็บป่วยและไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ สาม เป็นคนพิการหรือทุพพลภาพ หรือสูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์ได้ สี่ เดินทางออกนอกราชอาณาจักร ห้า ได้รับคำสั่งจากทางราชการให้ไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้ง หก มีถิ่นที่อยู่ห่างไกลจากที่เลือกตั้งเกินกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร เจ็ด เหตุสุดวิสัยหรือเหตุอื่นที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนด ผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่ไม่ไปใช้สิทธิ์ต้องแจ้งเหตุตามแบบสธ ผท หนึ่งทับแปด หรือทำเป็นหนังสือที่ระบุหมายเลขประจำตัวประชาชนและที่อยู่ ไปยื่นต่อนายทะเบียนอำเภอ นายทะเบียนท้องถิ่นที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ยื่นด้วยตนเอง หรือทำเป็นหนังสือมอบหมายให้บุคคลอื่นยื่นแทน หรือส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียน โดยต้องแจ้งเหตุภายใน เจ็ด วันก่อนวันเลือกตั้ง หรือภายใน เจ็ด วันนับตั้งแต่วันเลือกตั้ง หรือแจ้งเหตุผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote หรือผ่านระบบการแจ้งเหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ แล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ
ครับอันนั้นก็เป็น รายละเอียดนะครับหากอู้กันที่เราอู้ไปตะกี้นะเป็นการทบทวนไปในตัวเนาะอ่าผมผมอาจจะอู้อาจบ่หมดนะครับผมแต่ในคลิปนี้มันบอกแบบละเอียดเลยว่าถ้าเราบอกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเราสามารถแจ้งเหตุผ่านช่องทางใดพ่องต้องเตรียมมาอย่างไปพ่องนะครับผม ก็ต่อไปก็เป็นการ สิทธิ์ทางการเมืองที่เราอู้ถึงกันตะกี้นะว่าเราบอกไปเลือกตั้งแล้วเนี่ย เราบอกไปเลือกตั้งแล้วเอ๊ะเราบอกมาแจ้งสิทธิ์กันแล้วไปเลือกตั้งเลยเราบ่อย่างสักอย่างเลยเนาะ ถึงว่าเลือกตั้งมาเราบอกไปอย่างสักอย่างเราไปห้อนไปนี่เราบอกไปแจ้งสิทธิ์อย่างสักอย่างบอกไปเลือกตั้งอย่างบอกพอบ่แจ้งสิทธิ์ผ่านช่องทางที่เปิ้นขึ้นมาเนี่ยเขาจะเสียสิทธิ์อย่างพ่องอยู่ทุกอ่า อืมจำกัดสิทธิ์อย่างพ่องอีเนาะอืม ผู้ที่มาที่ถูกจำกัดสิทธิ์เลือกตั้งส่วนใหญ่เป็นอ่าเหตุ ทางการเมืองเนาะที่ว่าจะบ่สามารถลงอย่างได้พ่องนะครับ ในนี่มันในในเนื้อหาเพิ่นบอกว่าผู้นั้นจะถูก จำกัดสิทธิ์เลือกตั้งดังต่อไปนี้นะครับผม หนึ่งนะครับ รับเลือกตั้งเป็นสสก็บ่ได้สทก็บ่ได้พทก็บ่ได้หรือสมัครเป็นสวก็บ่ได้นะครับผมอันนี้ใครที่เป็นจากจะเป็นนักการเมืองในอนาคตนะครับผมสองปีตั้งหน้าเนี่ยคือว่าเพิ่นมีการเลือกตั้งไหมเนาะก็บ่สามารถสมัครอ่าเหล่านี้ได้นะครับผมสองรับสมัครเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผมกำนันผู้ใหญ่บ้านก็สามารถลงได้นะครับผม สามเข้าชื่อร้องขอให้ถอดถอนสทหรือพทนะครับผมอันนี้ก็มาได้นะครับผมเปิ้นมีการร้องลงร้องเรียนอย่างยศยื่นถอดถอนเขาก็บ่มีสิทธิ์เพราะเขาบ่ได้ไปเลือกตั้งเขาก็เลยบ่สามารถถอดถอนไผได้นะครับผมสี่ดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมือง และข้าราชการรัฐสภาฝ่ายบริหารการเมืองอีกก็บ่ได้นะครับผม อ่าสมมติว่าเฮาเอ๊ะวันนี้คือดีเปิ้นอาจจะให้เฮาไปเป็นรองนายกอีเนาะเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ไปเลือกตั้งเฮาก็บ่ได้เป็นบ่ได้นะครับไปเป็นรองนายกเป็นอะหยัง อะหยังก็บ่ได้สักอย่างนะครับในในการเมืองที่เปิ้นในรัฐสภาที่เปิ้นได้จะแต่งตั้งให้อีน่ะไปอยู่ใน การเมืองมื้อนี้จะบ่ได้เลยนะครับผมห้า ดำรงตำแหน่งผู้บริหารท้องถิ่นเลขานุการเนี่ยที่อูตะกี้เนาะ
สิบเอ็ด มกรา
เลขาท้องถิ่นประธานที่ปรึกษานะครับ
เชิญมาพี่น้องข่วงเปา
ผู้บริหารท้องถิ่นที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น
มาใช้สิทธิ์ของเราอบตบ้านเฮาจะได้พัฒนา
หรือคณะ ที่ปรึกษานะครับแม้แต่ที่ปรึกษาบ่ได้ก็ยังเป็นบ่ได้เลยถ้าเพิ่นมีการแต่งตั้งมานะครับก็บ่สามารถเป็นได้เลยนะครับผม หกดำรงตำแหน่งเลขาประธานสภาก็บ่ได้ผู้ช่วยเลขานุการประธานสภาก็บ่ได้ และเลขานุการรองประธานสภาท้องถิ่นก็บ่ได้นะครับผมอันนี้ก็ถูกจำกัดสิทธิ์หมดเลยนะครับหกอย่างเนาะทางการเมืองที่เพิ่นที่อู้มานะครับผม ก็ เพื่อบ่ให้เสียสิทธิ์เนาะก็เชิญชวนครับพี่น้องประชาชนตำบลข่วงเปาเฮาเนี่ยเชิญชวนกันไปเลือกตั้งเยอะๆนะครับผมใครที่มีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้งนะครับเขาก็ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเฮาเลือกคนดีเข้าสภาตำบลข่วงเปาเฮานะครับอันนี้ให้อยู่พอสปอตแถมกราฟนะครับโดยสปอตโดยละเอียดนะในการ บอกไปใช้สิทธิ์ท้องถิ่นเนี่ยฮะทุกอย่างเลยนะครับก็จะสรุปมาให้เลยว่า ไม่ไปใช้สิทธิ์ท้องถิ่นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสสหรืออะไรอย่างทุกอย่างนะครับผม จะถูก จำกัดสิทธิ์อะไรอย่างพ่องนะครับมาฟังสปอตกันครับ
วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่อง ไม่ไปเลือกตั้งท้องถิ่น สส หรือออกเสียงประชามติ และไม่แจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์ ถูกจำกัดสิทธิ์ทางการเมืองสองปี จากคำถามที่ว่า ถ้าผู้มีสิทธิ์ไม่ไปเลือกตั้งท้องถิ่น สส หรือออกเสียงประชามติ และไม่แจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง จะถูกจำกัดสิทธิ์ทางการเมืองสองปีใช่หรือไม่ ในเรื่องนี้ขอตอบว่า หากผู้มีสิทธิ์ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น อบต.เทศบาล หรืออบจ.ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส หรือไม่ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ และมิได้แจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์ หรือได้แจ้งเหตุแล้วแต่เหตุนั้นไม่ใช่เหตุอันสมควร จะถูกจำกัดสิทธิ์ตามที่กฎหมายกำหนดเหมือนกันเป็นเวลาสองปี นับตั้งแต่วันเลือกตั้งหรือวันออกเสียงประชามติ สิทธิที่ถูกจำกัดเหมือนกัน มีสี่ข้อ ดังนี้ หนึ่ง สมัครรับเลือกตั้งเป็นสส หรือสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมัครรับเลือกเป็นสว สอง สมัครรับเลือกเป็นกำนันและผู้ใหญ่บ้าน ตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะปกครองท้องที่ สาม ดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมือง ตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการการเมือง และข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมือง ตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการรัฐสภา สี่ ดำรงตำแหน่งรองผู้บริหารท้องถิ่น เลขานุการผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ช่วยเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่น ประธานที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น ที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น หรือคณะที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น ตามกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สิทธิที่ถูกจำกัดเพิ่มเติม ดังนี้ กรณีที่ไม่ไปเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ถูกจำกัดสิทธิเพิ่มอีกสองข้อ คือ หนึ่ง เข้าชื่อร้องขอให้ถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น สอง ดำรงตำแหน่งเลขานุการประธานสภาท้องถิ่น ผู้ช่วยเลขานุการประธานสภาท้องถิ่น และเลขานุการรองประธานสภาท้องถิ่น กรณีที่ไม่ไปเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส ถูกจำกัดสิทธิเพิ่มอีกหนึ่งข้อ คือ ไม่สามารถยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งสสได้ กรณีที่ไม่ไปออกเสียงประชามติ ถูกจำกัดสิทธิเพิ่มอีกหนึ่งข้อ คือ ไม่สามารถเข้าชื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อขอความเห็นชอบในการออกเสียงประชามติได้ การจำกัดสิทธิ์มีกำหนดเวลาครั้งละสองปี นับแต่วันเลือกตั้ง ครั้งที่ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง หรือออกเสียงประชามติ ไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง และหากในการเลือกตั้ง หรือออกเสียงประชามติครั้งต่อไป ผู้นั้นไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งอีก ให้เริ่มนับเวลาการจำกัดสิทธิ์ใหม่ หากกำหนดเวลาการกำจัดสิทธิ์ครั้งก่อนยังเหลืออยู่เท่าใด ให้กำหนดเวลาการจำกัดสิทธิ์นั้นสิ้นสุดลง รวมถึงการเลือกตั้งระดับท้องถิ่น ระดับชาติ และการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างด้วย เช่น นายกไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง อบจ.เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และไม่แจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์ จึงถูกจำกัดสิทธิ์เป็นเวลา สอง ปี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเทศบาล นายกก็ยังไม่ได้สิทธิ์กลับมา เพราะยังถูกจำกัดสิทธิ์การเลือกตั้งอบจ.อยู่ จะพ้นเมื่อ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ดังนั้น ประชาชนทุกคนต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือออกเสียงประชามติ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการออกเสียงประชามติ ได้ทางเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน Smart Vote หรือบริการสายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ แล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ
ครับตอนนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าถ้าบ่ไปแจ้งสิทธิ์นะครับไปไปแจ้งเหตุเนาะบ่ไปแจ้งเหตุกันเลือกตั้งเนี่ยเหตุอันควรนะครับที่บ่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับเราจะหมดสิทธิ์ทางการเมืองอะไรอย่างพ่องนะเพิ่นก็บอกไว้แล้วว่าต้องแจ้งเหตุความจำเป็นเนี่ยนะความจำเป็นเนี่ยเนาะที่เราบ่สามารถไปเลือกตั้งได้แต่แต่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่เพิ่นอู้มาตะกี้เนาะ ซึ่งเราจะหมดสิทธิ์ทางการเมืองไปเลยนะครับบ่มีสิทธิ์ไป ยื่นนะครับถอดถอนอย่างสักอย่างบ่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ เราบ่ได้เลือกนายกหรือว่าสมาชิกอบตวันนี้นะครับหากเพิ่นมีเกิดเลือกสสมาสองสามเดือนตั้งหน้าที่จะถึงนี้เนาะ สองเดือนกุมภาพันธ์ที่เพิ่นจะถึงนี้เขาก็จะบ่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับเพราะว่ากำหนด ระยะเวลาถึงสองปีก่อนนะครับถ้าเราบอกไปเลือกวันนี้สสนะครับวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับเขาก็จะบ่มีสิทธิ์เลือกตั้งเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อยากรณรงค์นะครับให้พี่น้องประชาชนตำบลข่วงเปาเฮาทุกคนเนี่ยออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งนะครับผมกันเยอะๆนะครับ คนที่มีอายุสิบแปดปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้งเนาะ วันที่สิบเอ็ดวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดนะครับผมมีนะเออวันที่ วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ด มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนตำบลข่วงเปาไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเฮาให้ ได้เพื่อให้ตำบลข่วงเปาเฮามีการพัฒนาเลือกคนดีเข้ามาในการพัฒนาตำบลข่วงเปาเฮาครับ ถ้าบ่สามารถไปใช้สิทธิ์ ของเฮาได้แต่แต่มีเหตุจำเป็นนะครับก็สามารถแจ้งเหตุ จะแจ้งเหตุผ่านช่องทางนะครับที่เปิ้นบอกเฮาได้อู้กันไปตะกี้นะครับมาแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับอันนี้เขาก็จะทำให้เราเสียสิทธิ์ในการ ทางการเมืองใน ครั้งต่อไปนะครับผมวันนี้ ก็หมดเวลาแล้วของ ดีเจประชาธิปไตยผมวิทยาศรีจันแจ้งครับก็ต้อง ขอลาไปก่อนพบกันอีกครั้งนะครับผมในวัน ต่อไปนะครับผมเราจะเจอกันใหม่นะครับผมจนกว่าจะมีการเลือกตั้งนะครับผม